เริ่มต้นจากเรื่องของปัญหามลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมลพิษที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าดูจากต้นเหตุกำเนิดของฝุ่นที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ครอบคลุมหลายพื้นที่ของประเทศไทยยกเว้นพื้นที่ทางภาคใต้ครับ นอกนั้นตั้งแต่ภาคกลางจนกระทั่งภาคเหนือภาคตะวันออกตะวันตกอีสาน ก็ประสบกับปัญหา ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนาแน่นต่อเนื่องมาหลายวันแล้วจนกระทั่งมีคำถามว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยหรือนะครับก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งกำกับดูแลเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยก็ติดตามให้นโยบายมาโดยตลอดนะครับทั้งเจ็ดมาตรการแล้วก็ล่าสุดที่มีการสั่งให้ห้ากระทรวงเป็นอย่างน้อย บูรณาการกันแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทีนี้ถ้าผมไล่เลียงดูให้คุณผู้ชมเห็นภาพสักนิดหนึ่งนะครับว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมีทั้งที่อยู่ในเมือง ค่าฝุ่นในเมืองนี่คงไม่จะเกิดขึ้นจากการเผาเผาป่าใช่ไหมครับหรือเผาพื้นที่การเกษตรแล้วค่าฝุ่นในเมืองมันมาจากไหน ค่าฝุ่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัด เราก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นจากยานพาหนะ แต่ว่าหลักๆก็เกิดขึ้นจากการเผาในพื้นที่การเกษตรก็ดีการแอบไปเผาป่าก็ดี และสืบเนื่องจากประเทศข้างเคียงซึ่งเขาก็มีปัญหาเช่นเดียวกันกับเราแล้วฝุ่นมันก็กระจายฟุ้งกันไปทั่ว ตอนนี้ ความต่อเนื่องที่เกิดขึ้นเริ่มเห็นภาพชัดเจนถึงผลกระทบที่มีต่อสุขภาพของประชาชน เมื่อสองวันที่ผ่านมาปลัดกระทรวง สาธารณสุขก็ได้มีการสรุปตัวเลขว่าสองเดือนเศษๆมีผู้เข้ารับการรักษาจากอาการเจ็บป่วยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนในรอบสองเดือนเศษนะครับเพราะฉะนั้นนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริง สาเหตุก็คือหนึ่งเกิดขึ้นจากการเผาเนี่ยแหละครับเผาพื้นที่การเกษตรเผาป่า นะฮะเผาเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งของป่า วันนี้เนี่ยผมได้คุยกับชาวบ้านที่แม่แตงคนหนึ่งนะครับ ให้ข้อคิดให้ความรู้เป็นที่น่าสนใจครับว่าการเผาป่าเผาเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ในการเผาเพื่ออะไร หนึ่งเผาหาของป่า อย่างเช่นพวกยอดไม้บางชนิด นะครับที่จะแตกยอดหลังจากที่ถูกไฟเผาแล้วก็ได้น้ำค้างได้น้ำฝนแล้วก็จะแตกยอดอย่างนี้ครับ สองต้องการเห็ดครับพวกเห็ดถอบพวกนี้ครับพอมีการเผาและเห็ดก็จะเกิดขึ้นตามโคนไม้ที่ถูกเผา สามครับคุณผู้ชมครับ เผาหามดแดงฮะ เออนี่ผมก็เพิ่งได้ยินนะครับเพราะมดแดงเนี่ยในช่วงฤดูกาลเนี่ยมันก็จะอยู่ตามต้นไม้ตามหญ้าตามอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าพอถูกหญ้ามันถูกเผามดแดงก็หนีขึ้นไปอยู่ต้นไม้นะครับไปอยู่ที่ไม้ใบเขียวแล้วก็ทำรังอยู่ข้างบนและพวกเขาก็จะได้ไข่มดแดงแม่เป้งมดแดง และก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเผาเพื่อที่จะทำให้ หญ้าอ่อนๆเนี่ยแตกหญ้าขึ้นมาใหม่ และจะทำให้พวกกระต่ายป่ามากินหญ้าอ่อนและเขาก็จะไปล่าครับ นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านนะครับแจ้งจากแม่แตงเชียงใหม่วันนี้นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่สูงเขาเล่าให้ฟัง ว่าเขาเองไม่เผาเพราะเขามีปัญหาสุขภาพไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วเขาจะเผาไม่ใช่แต่เขาบอกว่าเขาไม่เผาแต่คนในหมู่บ้านมีอยู่กี่ไม่กี่คนละครับที่ไปเผาเนี่ย เพราะฉะนั้นจะทำยังไงกับคนที่หากินหาอยู่กับของป่า นะครับแล้วก็ไปเผาเพราะ ข้อมูลตรงกันหมดแล้วว่าไฟที่เกิดขึ้นในเขตอุทยานก็ดีในเขตป่าไม้ป่าสงวนก็ดีเกิดขึ้นจากการเผานี่แหละครับถามว่าเผาทำไม อย่างน้อยก็ สามสี่ เรื่องที่ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังนี่แหละแล้วจะมีมากกว่านั้นไหม นะครับเพราะงั้นจะต้องแก้ที่จุดที่ต้นตอตรงนี้อย่างไรที่จะไม่ให้เขาเผา นะครับตรงนี้เกิดจากการเผา สองก็คือเกิดขึ้นจากยานพาหนะครับ ยานพาหนะรถยนต์เนี่ยโดยเฉพาะรถดีเซลทั้งหลายเนี่ยไอ้นี้เราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นในเมืองครับโดยเฉพาะในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น เรายังคงเห็นรถควันดำวิ่งกันอยู่ได้เป็นปกติโดยที่เจ้าของรถไม่รู้สึกผิด และก็ไม่รู้สึกเกรงกลัวว่าเดี๋ยวจะไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจจับ ยังใช้ชีวิตขับรถกันได้เป็นปกติวิสัย มันต้องทำให้รถควันดำไม่กล้าวิ่งครับ ต้องทำให้รถควันดำไม่กล้าวิ่งเนี่ย ผมว่ากล้องเนี่ยกล้องกล้องที่ติดอยู่ตามแยกอ่ะที่จะจับรถฝ่าไฟแดงอ่ะนะ แล้วในช่วงตามแยกเนี่ยเวลารถมันได้สัญญาณแล้วมันพุ่งออกเนี่ยถ้ารถควันดำมันดำทุกคันน่ะ เอาคลิปภาพจากกล้องพวกนั้นไปใช้ได้บ้างไหมในฝากคุณตำรวจฝากเป็นข้อสังเกตนะเพื่อให้รถควันดำมันไม่กล้าวิ่งต้องหยุดให้ได้ สามครับโรงงานอุตสาหกรรมครับ วันนี้ได้ตรวจสอบกันอย่างจริงๆจังๆไหมอุตสาหกรรมจังหวัดได้เข้าไปตรวจสอบขอความร่วมมือเอาเครื่องรถยนต์ของกรมควบคุมมลพิษไปสุ่มวัดดูไหม แอบไปจอดข้างโรงงานและตรวจวัดดูไหมในย่านในนิคมในพื้นที่ที่มีโรงงานตั้งอยู่เนี่ย นะครับว่ามันมีค่ามลพิษเกินมาตรฐานไหมไปวันละสามเวลาไปเช้ากลางวันเย็นไม่ใช่ไปช่วงใดช่วงหนึ่ง นะครับ ถ้าเราเอากันอย่างจริงจังเข้มข้นและเจอปัญหาและเรียกประชุมและขอความร่วมมือกันมันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยกันเพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีผลกระทบกับทุกชีวิตจริงๆนี่ในโลกออนไลน์เขาถ่ายนกตกลงมานะครับเพราะว่ามันสูดดมเอาเหมือนกันนะครับคนก็เลือดกำเดาไหลอย่างนี้เป็นต้น วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาเน้นย้ำผ่านโฆษกรัฐบาลคุณอนุชา นะครับ ว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งแนวทางในการขับเคลื่อนก็เป็นไปตามวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองภายใต้สามมาตรการสำคัญก็คือหนึ่งก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ พื้นที่ป่าพื้นที่เขาในเขตในเมืองต่างหลายเนี่ยนะครับสองการป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทาง ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ให้เห็นว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งเผาหาเห็ดสองเผาหายอดไม้สามเผาหา กระต่ายป่าสี่แม้กระทั่งมดแดงเออนี่ถ้าชาวบ้านไม่เล่าเราก็ไม่รู้ สามมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการมลพิษเพื่อให้การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองตามบทบาทของแต่ละหน่วยงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลเป็นรูปธรรมตามแผนที่วางไว้เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทุกหน่วยงานต้องบูรณาการเชื่อมโยงนะครับให้ประชาชนได้ตระหนักที่จะไม่ทำให้เกิดไฟไหม้หรือปล่อยมลพิษและสองทำให้ประชาชนอันนี้ผมพูดเพิ่มนะสองก็คือทำให้ประชาชนตระหนักว่าเราจะต้องสวมใส่ป้องกันไม่ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันมีค่าที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ส่วนการเฝ้าระวังนะครับพื้นที่เนี่ยกรมควบคุมมลพิษนะครับกองควบคุมอากาศให้ข้อมูลว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยสถานการณ์ในกทมกับปริมณฑลจะดีขึ้นแต่ช่วง สิบสี่ถึงสิบหก ยังเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบจากฝุ่นนะครับที่ข้ามเขตพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือฝุ่นละอองยังคงสูงอยู่ครับ ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยทั้งตอนบนตอนล่างระหว่าง สิบถึงสิบสี่ มีนาคมนะครับเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนสถานการณ์ฝุ่นจะค่อยๆลดลงคาดว่ายังมีปัญหาอยู่อีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ นายกย้ำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพิ่มความเข้มข้นในการแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองในทุกๆมาตรการ เน้นเตือนแนะนำข้อปฏิบัติแก่ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งสวมใส่หน้ากากอนามัยกำหนดสถานที่พักชั่วคราวหรือ safety zone ระบบแจ้งเตือนสถานการณ์และบริการสาธารณสุขเข้มงวดตรวจจับรถควันดำเร่งระบายการจราจรไม่ให้ติดขัด ส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะตรวจสภาพบำรุงรักษายานพาหนะขนส่งนะครับทำความสะอาดพื้นผิวถนน เราไม่ค่อยเห็นเลยนะครับการล้างทำความสะอาดทางเท้าฟุตบาทนะครับเราไม่ค่อยเห็นสักเท่าใดนักเนี่ยออกมาทำหน่อยเนาะ รวมทั้งควบคุมการเผาในที่โล่งพื้นที่การเกษตรอย่างเคร่งครัดตรวจสอบควบคุมการปล่อยมลพิษจากโรงงานป้องกันลดปริมาณฝุ่นละอองจากการก่อสร้างย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระวังติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศขยายเครือข่ายแจ้งเตือนสร้างการรับรู้ข้อมูลถึงประชาชนให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง ทั้งการไม่เผาการไม่ทำให้เกิดมลพิษและก็การป้องกันด้วยนะครับแล้วก็จัดระเบียบการเผาตามลักษณะพื้นที่แบ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมให้สอดคล้องกับตามหลักวิชาการส่งเสริมการมีส่วนร่วมความตระหนักและปรับพฤติกรรมประชาชนในการลดการเผาในที่โล่งพื้นที่การเกษตรและการเผาขยะในชุมชนหรือเมือง นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำ อันนี้ก็คือมาตรการเฉพาะหน้าที่จะต้องทำ นะครับที่ต้องยกระดับทำกันอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันที่เป็นนโยบายระยะกลางระยะยาวนะครับเรื่องของเป้าหมายการลดคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ บรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับสุทธิเป็นศูนย์ นะฮะการส่งเสริมเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็คือมาตรการในระยะกลางยาวต่อไปแต่เฉพาะหน้าเฉพาะหน้า วันนี้เราอยู่ท่ามกลางหมอกควันนะครับออกจากบ้านก็ต้องสวมใส่หน้ากากป้องกัน แล้วก็ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ชีวิตอยู่ในที่โล่งแจ้งเพราะว่ามันจะทำให้เป็น อันตรายต่อสุขภาพทางเดินหายใจโรค หลอดเลือดหัวใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นตามสถิติข้อมูลที่ทางการแพทย์ได้แจ้งเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับเราก็ต้องตระหนักและก็ร่วมมือกันนะครับ